ああ、
จะไปเก็บผักนะครับ ใหญ่กว่านั้นเลยอ่ะเยี่ยมว่ะ เต็นเตเรนเต็นเตเรนเตเรนเตเร เมือง Semboku ในจังหวัด Akita เป็นเมืองที่มีทั้งเมืองซามูไร角館และเมืองธรรมชาติ tazawako อีกทั้งยังมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างรวมถึงฟาร์มสเตย์ครั้งนี้มาเมืองมาพักที่จิงกิจินะครับผม ถ้าจะอาศัยอยู่ที่เมืองที่หิมะตกหนัก สิ่งที่ต้องทำทุกวันก็คือกวาดหิมะในภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่ายุกิคากินะครับ
ああ、 <laughs> 大丈夫ですか？
โอ้
気をつけないと落ちちゃう。
はい。
ありがとうございます。
お
<laughs>
お
大変だ、大変だ、落ちてくる。落ちるの、降りてくるの、大変です。
<laughs>
<laughs>
いやー、これは秋田の人大変だ。จะไปเก็บผักนะครับทุกคนはい。
この山、山になってるところあるでしょ。
ここ。こ
うん。ここに
ちらに。
キャベツと白菜と。
キャベツと白菜。あ、キャベツっぽいの見えましたね。
そうでしょ、キャベツ。
キャベツだ。カランプレイヤとコン。はい、ทุกคนใหญ่มากอ่ะはい。
はいはい。わあ、立派なのが取れました。
でかい。キャベツガランプリทุกคนใหญ่กว่านั้นเลยอ่ะあ、あ、なんか大根の匂いしてきました。おー、大根、おっきいっすね。あ、折れちゃった。
<laughs> あ、うん、大丈夫、大丈夫。
<laughs> 折れちゃう、葉っぱどこ。เรียบเรียบร้อยแล้วทุกคนแบบนี้
うん。
<laughs> 野菜を収穫するだけでこんなに重労働なの。
<laughs>
<laughs>
はい、いいです。ここら辺で。食べてみます？
あ、いいんですか？
なんか
ทุกคนกินแล้วนะよいしょ、いただきます。うん、甘い。甘い。これだけで全然美味しい。
そうなんですね。
うーん。อร่อย。
เคลัมเป็นขนมของเมืองเซนบกุจังหวัดอาคิตะนะครับ สอดไส้ตัวแดงลงไปในแป้งโมจิสีขาว และนำแป้งโมจิผสมสีตกแต่งด้านบนตามชอบนะครับ ใช้เวลานึ่งประมาณ สิบห้า นาทีก็เป็นอันเสร็จ ทุกคนเคลังคมมะม่วงได้แล้ว มาดูด้วยกันหนึ่งสองสามกรีอากิตะ tazawako คิดถึง รัก ไทย นะ อร่อย เยี่ยมวะ <laughs> จ้ะ สวยไหมสวยไหม
คิดถึงไทยนะ
ยามาโนอิโมะมันภูเขา มีลักษณะเหนียวเหนียวคล้ายนากาอิโมะมันเทศภูเขาญี่ปุ่น หั่นเป็นชิ้นพอดีคำและใส่ลงไปในหม้อ อิโมะ เป็นไงบ้าง いただきます熱い。うん。うん。うまっ。わお。うまっ。ที่แบบเหนียวเหนียว <laughs> แล้วก็อะไรดีวะ <laughs> อธิบายไม่ถูกจัง แต่แบบว่ากินแล้วรู้สึกว่าแบบดีต่อสุขภาพจริงๆ อิ่มแล้วจ้าごちそうさまでしたทุกคนมะม่วงมันดีใจมากค่ะ เห็นไหม อันนี้ของประเทศไทยใช่ไหมเนี่ยชอบมากเลยอ่ะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีด้วยนะ อันนี้ติรินตินติรินตินติรินติรินติรินตินติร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 ินอยู่ที่นี่ด้วย แล้วอีกอันหนึ่งด้วยนะทุกคน อันนี้ด้วยอ่ะ น่ารักไหมอ่ะ สุดยอดมากเลยอ่ะเดี๋ยวคันนี้แบบน่ารักมาก 朝ごはんวันนี้น่ากินจัง ทุกคนมาเมื่อเกิดมาชีวิตหนึ่งได้มาอยู่ฟาร์มสเตย์ที่มีหิมะเยอะๆขนาดนี้เป็นครั้งแรก ถึงแม้การอาศัยในที่ที่หิมะเยอะๆจะเป็นเรื่องลำบาก แต่ในทางกลับกันก็เพราะหิมะเยอะขนาดนี้แหละ เลยรู้สึกสนุก ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนมาลองอยู่ฟาร์มสเตย์กันนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ